เฮ้ยเฮ้ยทำไมอูทำแล้วอูน่ารักอ่ะ
ตรงไหนมีใครบอกว่าน่ารักหรอ
ทำไมฉันทำไม่ได้บ้างอ่ะ จึงจึงจึง
เออ น่ารักปะ
น่ารักปะเออเดี๋ยวคุณผู้ชมเปลี่ยนช่องหนีอย่าเลยเพราะว่า
เอ ออ่ะ เอาล่ะกลับมาในช่วงนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราสองคนก็ยังมีเคล็ดลับดีๆมาฝากกันนะคะ ในช่วงที่สองของรายการนะคะ กับช่วง
Lady Trip อ่าต้องบอกคุณผู้ชมนะคะ
Lady Tip
แล้วช่วงสามของรายการเนี่ยครูกุ๊กมาด้วย
ค่ะ อ๋อใช
ครูกุ๊กฮัลโหล
่ ครูกุ๊กมาเรียบร้อยแล้วในตอนนี
เอ ครูกุ๊กมาเรียบร้อย เตรียม้ ตัวนะคะสำหรับใครที่แบบอ่ยากออกกำลังกายวันนี้เนี่ยเรามีท่าในการกระชับต้นขาด้วย
ใช
ใครที่เป็นผู้หญิงขาใหญ่ประจำซอยนะจ๊ะ
ว้า ว
เตรียมตัวเลยนะคะ เบรกสามครูกุ๊กจะมาทลายขาคุณไป
ถูกต้องแล้วนะคะ รวมถึงในช่วงนี้ค่ะ ประเด็น เอส เอ็ม เอส นะคะ อย่าลืมแล้วกันร่วมสนุกกันได้เลยนะคะว่าไอเทมชิ้นไหนที่คุณขาดไม่ได้ในช่วงซัมเมอร์นะคะ ส่งมาร่วมสนุกกันได้เลยที่ สี่แปดศูนย์หกหกศูนย์ศูนย์ ค่ะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเธอจะแบบว่าแอบอินเทรนด์นะ
รองรัง
แต่แว่นตาเธอไม่ไหวนะจ๊ะ ดูเอามาก
เอาว่าแต่ฉันเอาไปหรอ
ดูเอา มาก เอ
คือแบบว่าแล้วท่าโพสของฉันมันไม่ได้ทำให้ท่าแบบว่าแว่นมันดูเก๋บ้างคือเลยหรอ
อ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะจ๊ะ แต่นี่เอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอดีกว่า
ไม่ช่วยเลยหรอ ยังไงอะ
แว่นเธอมันไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวหรอ
แต่วันนี้ฉันมีแว่นตาที่มันดูบอกว่าดูเก๋มากกว่า ดูแบบว่าอินเทรนด์มากกว่าอะไรอย่างงี้
มีรถกว่านี้
มีเลิศกว่า อันนี้สลัดไปเถอะ
โอเค
ไม่ไหวไม่ work นะคะ
งั้นวางไว้แว่นใครไม่ไหวนะ
อ่ะ คืออย่างงี้ สงสารพาวเรื่องของเรื่องเนี่ย
ไม่เอาแล้วนะเอาไปเลย
โฮ้ย ทำลายข้าวของอะอะเมื่อกี้แว่นตาทรงเมื่อสักครู่นี้ คือบางทีเนี่ยไอ้ prop พวกเนี้ยหลายคนมองว่ามันอาจจะทำให้เราดูดีมากยิ่งขึ้นแต่ในข่ณะเดียวกันเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยนะคะดูเอาไปก็ได้
ใช เออจริง
ถ้าไม่รู้จักอัปเดตเทรนด์ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะคะว่าแว่นตาทรงไหนที่มันอินเทรนด์มากๆในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสาม เริ่มต้นจากแบบแรกนี่นะคะ
จ้ะ
เขาบอกว่าแว่นตาที่ดูอินเทรนด์มากๆก็คือแว่นเหลี่ยมทรงโตๆเก๋ปะล่ะ
อุ้ย อุ้ยน่ารักมากเลย
คือจริงๆแล้วจุดหนึ่งค่ะ ทรงแว่นก่อน ทรงแว่นอันนี้นะคะ คือในปัจจุบันแบรนด์ดังๆเนี่ยแหละ เขาขยันออกมาเหลือเกินหลากหลายคอลเลกชัน หลายคนปาดเหงื่อเลย
จ้ะ
โอ๊ยตายแล้วฉันตามไม่ทัน
อืม
แต่มีไว้สักอันสองอันก็คงจะเก๋ดีนะคะ อย่างที่บอกว่าไอ้ตัวกรอบเนี่ยมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็มันจะเป็นทรงที่ดูใหญ่ๆนะคะ ที่สำคัญก็คือพวกลายกราฟิกเนี่ยเป็นลายที่ฮิตแล้วก็มาแรงมากๆ อย่างภาพแรกที่เราให้ดูใช่ไหมคะ มันก็จะดูเก๋ๆดีนะคะ
ใช่
หรือว่าจะเป็นแนวหนังสัตว์สี two-tone หากหยิบมาใส่คู่กับชุดว่ายน้ำแล้ว โอ้โห จะบอกเลยว่าเก๋ใช่เล่นนะจ๊ะ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าเฮ้ยจริงหรอ ใส่ชุดว่ายน้ำกับแว่นตาเนี่ยนะ แต่อย่าลืมนะคะว่า
อืมเก๋นะ
ในช่วงซัมเมอร์หลายคนอาจจะฮิตพวกผิวสีแทน
ใช
ไปนอน่อาบแดด บางทีมีแค่ชุดว่ายน้ำแต่มันขาดอะไรไปบางอย่างอะสิ่งที่คุณขาดก็คือแว่นตาเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
ขอคอมเมนต์นิดนึงนะคะ
จ้ะ
นางแบบค่ะเป็นเซลลูไลท์อะค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นอย่าไปกลัว
นิดนึง
คุณผู้ชมคนไหนมีขาเป็นเซลลูไลท์อย่าไปกลัวเพราะนางแบบเรายังมีเซลลูไลท์เลยเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่จุดหนึ่งหลายคนอาจจะมองว่านางแบบก็หุ่นดีอยู่นะ แต่ว่าในบางมุมบางท่าไง
เออ
คือบางทีถ้าเกิดเรานั่งผิดท่าเนี่ยบางทีเซลล์รั่วอาจจะขึ้นได้
ถูกต้อง
อันนี้นางอาจจะเกร็งขาไปนิดนึงตรงตรงประมาณต้นขา
ใช่
เดี๋ยวต้องให้นางดูพิลาทิสกับครูกุ๊กช่วงช่วงที่สาม
ใช่ใช่ เดี๋ยวนางต้องดูพิลาทิสนะจ๊ะอะ
เออประมาณนี้
มาข้อต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมแว่นที่ทำให้คุณนะคะ ดูเลิศมากยิ่งขึ้น นั่นคือแว่นแบบว่า cat eye นั่นเองแบบเฉี่ยวๆเหมือนตาแมวนี่
เราชอบ
แบบนี้เลยซึ่งมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขามาทำตอนนี้ฮิตมากๆเลยนะคะสำหรับแว่น
อืม ค่ะ
cat eye เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยหน้าดูเปรี้ยวขึ้นดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
อืม
แต่ถ้าหากคุณเป็นสาวหวานนะคะ ก็จะแนะนำให้ใส่เป็นสีแบบว่า nude nude หน่อยก็จะออกแนววินเทจใช่แต่ว่าถ้าเป็นคุณเปรี้ยวนะ
วินเท จเออ
ก็เลือกสีเจ็บๆไปเลยแบบนี้เหมาะมากนะคะสำหรับแว่น
ค่ะ อ๋อฮะ
cat eye เนี่ยจะเหมาะกับสาวที่เป็นหน้ารูปหัวใจ เออพวกแบบว่าหน้าผากกว้างนิดนึงเนี่ยไอตัวความเฉี่ยวของ cat eye เนี่ยมันจะทำให้หน้าคุณเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นได้รูปมากขึ้น
ใช่ อ่านอกจากแบบนี้แล้วนะคะ อีกทรงหนึ่งที่มีเจ้าแม่แฟชั่นนะคะ ระดับอ้ำพัชราภา ชมพู่อารยาเอฮาเกต แล้วก็สาวพลอยนำเทนนะคะ ก็คือแว่น mirror หรือว่าแว่นประหลอดนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเทรนด์ที่มาแรงตั้งแต่ในปี สองพันสิบสอง แล้วแหละ แต่ว่าในปี สองพันสิบสาม นี้ยังคงมาแรงดีอยู่นี่ คือจะดูเก๋ดูเท่ดูเซอร์ในตัวเลยนะคะแว่นแบบนี้เขาบอกว่าฮิตติดลมบนกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองจะเท่ก็ได้
อืมอืมอืม
จะเปรี้ยวก็ได้ โดยเฉพาะทรงเนี้ยจะใส่กับชุดว่ายน้ำก็ยิ่งเก๋นะ
ว้าว
หรือเกิดในวันปกติวันว่างเอ้ยฉันก็ไม่ได้แบบค่อยใส่ชุดว่ายน้ำไม่ค่อยจะได้ไปทะเล แต่ฉันอยากจะเก๋บ้างอ่ะ ก็อาจจะใส่เสื้อกล้าม
อืม
แล้วก็กางเกงยีน รวมถึงใส่แว่นประหลอด โอ้โหเก๋อย่าบอ๋กใคร
เก ใส่เดินสวนใส่แบบว่าช้อปปิ้งดูดีนะเก๋มาก
มันดูเท่อะ ใช่ ดูแบบดูชิคขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะชิคๆแบบนี้ก็ลองหามาใส่กันได้นะจ๊ะ
ถูกต้องค่ะเอาไปแว่นทรงต่อไปดีกว่าคุณผู้ชมเออแว่นทรงนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นแว่นทรงกลมนั่นเองค่ะ แบบกลมๆนี่แหละ
อืม
อยู่ได้ทุกยุคทุกสมัยแน่นอน
สวยอะ
ใช
อันนี้สว่ยนะ มีความรู้สึกว่ามันเป็นทรงกลมที่ใหญ่
สวยมาก ถูกต้องแต่ว่าเทคนิคสำหรับการใส่แว่นกลมเนี่ยมันก็มีอยู่ถ้าเราเป็นคนหน้ากลมอยู่แล้ว
อ๋อ ค่ะ
เราเลือกแว่นกลมอีกกลมมันก็จะกลมกลมกลม
เออเออมันจะ มากไป
เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราใส่แว่นกลมให้หน้าดูเล็กเนี่ยเทคนิคก็คือพยายามเลือกแว่นที่กรอบเนี่ยใหญ่เลยหน้าเรานิดนึง
อืม
เออแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูเล็กลง
จริง
เพราะว่าคนจะไปสนใจที่กรอบแว่นแทน
ถูก หรือว่าถ้าใครที่อยากจะใส่แว่นสวยๆ เมื่อกี้ที่เป็นทรงเหลี่ยมก็ได้ คือถ้าเกิดหน้าเรากลมก็หาอะไรที่มันเป็นเหลี่ยมๆ แต่เกิดหน้าเหลี่ยมก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นกลมๆจะได้ดูแบบขัดแย้ง
อ่า ถูกต้อง
ไม่งั้นมันจะเหลี่ยมไปทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่เดี๋ยวเหลี่ยมไปกลมไป
เออหรือว่าบางคนหน้ากลมก็กลมกลมไปซะทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ
<laughs>
อ่ะ มาปิดท้ายกันค่ะกับแว่นสีนีออนแซบซวงนะคะหลายคนชื่นชอบเลยนี
ว้าย ยอ่มรับเลยว่ารูปมาไม่ได้มองแว่น
จ้า
มันมีสิ่งหนึ่งที่ให้มอง สายตามันพุ่งไปตรงนั้นจริงๆ
มันก็เป็นองค์ประกอบอะนะจ๊ะ คือดูอันนั้นตอนแรกคือแรกสุดหันไปปุ๊บมองปั๊บไม่เป็นไรแล้วก็ค่อยเลยขึ้นมามองแว่นเออ
อ่า ไปดูแว่น
ประมาณนี้นะคะ แต่หนุ่มๆอาจจะไม่ละสายตา อันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
<laughs> ก็ยังอยู่ที่ polka dot นะเปลี่ยนรูป
เอ อเพราะเราเป็นเทรนด์เป็นเทรนด์ที่นำมาฝากสาวๆเขาประมาณนี้นะคะ
เปลี่ยนรูป โอเครูปนี้ เออรูปนี้มีสมาธิที่จะพูดมากกว่า
อ่ะเขาบอกว่ามาแรงทุกฤดูจริงๆ โดยเฉพาะฤดูร้อนนะคะสำหรับแว่นสีแสบทรวงแบบนี้คือสีสันเนี่ยสดใส แล้วก็จริงๆ อูก็ว่าเป็นกระแสที่มันฮิตมาตั้งแต่ปีที่แล้ว
จ้ะ
มันเหมือนคล้ายๆกับแว่นตาเด็กสมัยก่อนจำได้ไหม
เออใช่ใช่
ตอนเด็กๆเราก็จะมีแว่นตาอยู่เนี่ยขายอันละห้าบาทสิบบาท แต่ทุกวันนี้นะคะด้วยแบบแฟชั่นที่มันมาแรงแล้วก็วกกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นแว่นที่ดูเป็นเรื่องเป็นราว แต่ก็มีความสดใสมีความน่ารักคิคุดีนะคะกรอบเนี่ยก็จะเป็นทั้งทรงแปลกๆกรอบเรียมนะคะ
อืม
หรือว่าจะเป็นกรอบเรียวเล็กก็ทำให้คุณดูสดใส เพราะว่าอันนี้ขายสี
ใช
แล้วก็ไม่ต้องส่นใจด้วยนะว่าคุณใส่ชุดสีอะไร คือสร้างความแตกต่างไปเลย
จ้ะ
อย่างเช่นใส่สีเหลือง กรอบแว่นตาอาจจะเป็นสีน้ำเงิน สีอะไรก็ได้คือให้มันต่างกันไปเลย
อืมให้ตัดกันเลย
ให้ตัดกันไปเลยนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ของแว่นที่เรานำมาฝากกัน ไอเทมเก๋ๆนำมาฝากคุณสาวๆในช่วงซัมเมอร์แบบนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราค่ะ
อืม
กับผลิตภัณฑ์ ฟอร่าชัวนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเนี่ยเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ มีดอกกล้วยไม้ด้วย ใครที่อยากสวยใสแบบธรรมชาติอย่าลืม ฟอร่าชัวค่ะ
ใช่แล้วนะคะแหมสวยเป็นแบบว่ามาจากธรรมชาติเลยนะคะ ห่างไกลพวกสารเคมีด้วยอ้าวในช่วงหน้าค่ะ พูดถึงความสวยกันละ ช่วงนี้ที่อูบอกก็คือวิตายแล้วกลายเป็นแหนมแล้วว่า
ทำไมล่ะไหมคะโอ้
อ๋ออารมณ์เสียขาที่ว่าใหญ่อยู่แล้ว ทุกวันนี้ใหญ่ตันขึ้นมากไปอีกนะคะ จะทำยังไงดีล่ะ
เออ
นี่ครีเอทีฟของเรา กลัวพิธีกรไม่สวย
กลัวไม่สวย
เลยติดต่อสายตรงไปหาครูกุ๊กบอกครูกุ๊กช่วยที ช่วยมาลดต้นขาให้อูหน่อยประมาณนี้นะคะ
เออไม่ คือจริงๆ ครีเอทีฟเราก็มีปัญหาจุดนั้นด้วยไง ก็เลยแบบ อ๋อ เอาให้มันได้งานด้วยแล้วเราจะได้จำด้วย
<laughs> อ้วนกันทั่วหน้า
เพราะฉะนั้นนะคะช่วงหน้าสำหรับสาวๆ
ประมาณนี้
คนไหนนะคะ หรือว่าหนุ่มๆ
ค่ะ
ที่เป็นห่วงสาวๆ ที่แบบว่ามีแฟนขาใหญ่คุณเจอเลยครูกุ๊กเนี่ยเด็ดจริงๆเออ
ไปสะกิดแฟนมาดูนะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันอืม
ใช่ไปเรียกมาดู ค่ะ